สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Khwanta นะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะก็พบกันทุกวันเลยนะคะทางช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะวันนี้ก็เจอกันในรถอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนก็เนอะเนื่องจากขวัญออกมานอกสถานที่นะคะแล้วก็อยากอัดคลิปทุกวันเหมือนเดิมนะคะก็เลยแน่นอนใช้สถานที่นี้แหละค่ะโอเควันนี้เนี่ยเรา กำลัง ใกล้จะถึงบทสรุปของหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะนี่เลย Follow Your Heart ก้าวไปตามใจฝันนะคะเป็นครั้งที่ สิบสี่ จากทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะและแน่นอนว่า ครั้งนี้ค่ะ ขวัญจะมา เขาเรียกอะไรนะเก็บตกหรือว่าต่อยอดบทที่เจ็ดกับบทที่แปดนะคะที่ขวัญได้อัดคลิปไปแล้วในครั้งที่เจ็ดกับครั้งที่แปดเนาะครั้งที่เจ็ดก็คือเรื่องพระเจ้าไม่มีวันเสด็จลงมาจากสวรรค์และตรัสว่าบัดนี้เจ้าได้รับอนุญาตให้ประสบความสำเร็จแล้วมันคือเรื่องของการลงมือทำนะคะซึ่งก็คือชื่อ อี พี นี้นะคะก็คือว่า ชื่อว่าก็แค่ลงมือทำค่ะแล้วก็บทที่แปดนะคะมีชื่อว่าหากคุณต่อสู้กับชีวิตชีวิตจะชนะเสมอนะคะทีนี้ หลังจากที่ขวัญได้ กลับไปอ่านหนังสือบทที่เจ็ดบทที่แปดเนาะแล้วก็กลับไปดู อี พี ที่ขวัญพูดสรุปไว้แล้วนะคะใน อี พี ที่ เจ็ดทับสิบห้าเนาะเออขวัญก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีบางส่วนที่ขวัญยัง ตกไปนิดนึงนะคะคือขวัญอยากให้ทุกคนรู้เรื่องนี้มากๆเลยก็คือเรื่องของการลงมือทำหรือว่า take action นั่นเองนะคะทีนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็นนี้โดยเฉพาะ คำแนะนำที่มันแบบมีตัวอย่างมาจากตัวขวัญเองนะคะขวัญอยากจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะอันนี้เป็น สองหน้าแรกของบทที่เจ็ดเลยนะคะเพราะขวัญรู้สึกว่าผู้เขียนเขาเขียนไว้ดีมากทุกคนควรจะต้องอ่านนะคะคือถ้าไม่ได้อ่านเองเนี่ยเดี๋ยวฟังที่ขวัญอ่านเนาะแล้วก็จะรู้ว่าเขาเขียนดีขนาดนี้ได้ยังไงนะคะโอเค พระเจ้าไม่มีวันเสด็จลงมาจากสวรรค์และตรัสว่าบัดนี้เจ้าได้รับอนุญาตให้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะหรือว่า ตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นผู้ที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จนะคะ ให้เราเนี่ยเริ่มต้นเสียตั้งแต่ตอนนี้ค่ะกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆเนาะนี่คือเคล็ดลับขุมพลัง หากคุณยังสงสัยว่าทำไมถึงไม่เป็นเรานะคะนี่คือเคล็ดลับว่าคุณต้องลงมือทำแล้วล่ะค่ะ โอเคเดี๋ยวขวัญอ่านสองหน้าเนาะแป๊บเดียวนะคะ เริ่มต้นเสียตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ เนี่ยมันเคยมีบางสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณบ้างหรือเปล่าคะคุณกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่ทำงานก็ได้ค่ะจากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะคะคนที่โทรมาเนี่ยขอให้คุณจดเบอร์โทรศัพท์ของเขานะคะคุณขอโทษแล้วคุณบอกเขาว่าคอยสักครู่นะขอหาอะไรมาจดก่อนนะคะเคยมีฟีลนี้บ้างไหมนะคะขวัญเคยประจำเลยค่ะ จากนั้นคุณก็เริ่มคุ้ยเขี่ยข้าวของรกรุงรังที่กระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะเพื่อจะหาดินสอสักหนึ่งแท่งมาจดนะคะ แต่ว่าบนโต๊ะคุณนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะยกเว้นดินสอมีตั้งแต่ใบเสร็จตั๋วเครื่องบินกรมธรรม์ประกันชีวิตกล่องพิซซ่ายาหยอดตาถ้วยกาแฟหนังสือพิมพ์ฉบับเก่าๆอะไรเงี้ยคุณก็กลับไปบอกกับโทรศัพท์อีกว่า ช่วยรออีกสักครู่นะเมื่อกี้ยังเห็นดินสอแท่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะก็คือยังหาไม่เจอนั่นแหละ คุณก็เริ่มค้นหาในลิ้นชักนะคะคุณก็จะเจอถ่านไฟฉายเป็นกองเลยมีทั้งไม้จิ้มฟันมีทั้งเสื้อยืดใส่เล่นกีฬามีทั้งใบปลิวที่ได้รับแจกมาเนาะมีทั้งแบบ ภาพถ่ายงานแต่งงานมีทั้งเศษเหรียญมีทั้งสีเทียนอุ๊ย สีเทียนหรอกเหรอว่าแล้วคุณก็จดเบอร์โทรศัพท์อย่างลวกๆด้วยสีเทียนนั้นนะคะ แล้วก็วางหูโทรศัพท์ไปก็คือภารกิจสำเร็จจดสำเร็จแต่ทีนี้คุณได้เริ่มเห็นอะไรบางอย่างว่าโต๊ะของคุณมันรกเหลือเกินนะคะคุณก็เลยบอกกับตัวเองว่าเอาละตอนนี้เราก็เจอกรมธรรม์ประกันชีวิตพวกนี้แล้วไงได้เลิกเก็บมันใส่แฟ้มสักทีนะคะ จากนั้นคุณก็จัดการแบบ จัดการตั๋วเครื่องบินที่คุณเพิ่งไป ค้นเจอเนี่ยใส่ไว้ในแฟ้มนะคะแล้วก็ติดป้ายว่าเดินทางนะคะจากนั้นก็จัดถ้วยกาแฟไว้ในเครื่องล้างจาน อ่าก่อนที่คุณจะรู้ตัวเนี่ยคุณก็หยุดจัดของไม่ได้แล้วทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะว่าพอเราเริ่มที่จะแบบจัดของจัดนู่นจัดนี่นะคะพอทำไปมันก็จะเพลินใช่ไหมเออ คุณเก็บยางลบเอ้ยไม่ใช่ยางลบยางลบเข้าสู่ลิ้นชักนะคะวางสมุดโทรศัพท์บนชั้นวางหนังสือนะคะทิ้งกล่องพิซซ่าลงถังขยะนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังเช็ดคราบที่กินเลอะนะคะออกจากหูโทรศัพท์อีกด้วยนะคะ ทันใดนั้นคุณก็ได้บรรลุว่า ว้าวนี่เรามีโต๊ะทำงานที่เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ถึงเชียวถึงเพียงนี้เชียวหรือนะคะคุณรู้สึกถึงเลือดที่สูบฉีดไปทั่วร่างกายแล้วคุณก็เริ่มวางแผนว่าฉันจะใช้ป้ายสีต่างๆทำเป็นรหัสดีกว่าเพื่อจัดการแฟ้มเนี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางนึกถึงแฟ้มที่มันเป็นแบบป้ายสีๆอะทุกคนเคยเห็นไหมเอออาจจะแฟ้มตราช้างไหมที่เขามีป้ายแบบสีแดงคืองานที่เกี่ยวกับหัวข้อนี้สีชมพูสีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวอะค่ะฟิลประมาณนั้นนะคะ เนี่ยต่อไปอาจจะมีโหลสำหรับใส่ปากกาลูกลื่นเนาะแล้วฉันก็จะเอาถังขยะไปเททิ้งทุกอาทิตย์นะคะตอนนี้คุณมีภารกิจอันยิ่งใหญ่แล้วค่ะมันไม่ใช่แค่การหาเครื่องเขียนให้เจอเพื่อจดเบอร์โทรแต่คุณมีภารกิจก็คือคุณกำลังสร้างสถานที่ทำงานที่สะอาดที่สุดในโลกนะคะและดูยิ่งใหญ่ไหมคะ พอถึงเที่ยงคืนนะคะคุณก็เจอดินสอนะคะคือคือแบบคุณทำความสะอาดจนมันเพลินเนาะแบบอด เลิกที่จะทำไม่ได้นะคะหยุดไม่ได้นะคะ พอถึงเที่ยงคืนคุณก็เจอดินสอกว่าหนึ่งโหลแต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไปเพราะว่าตอนนี้ค่ะคุณกำลังสนุกจนหยุดไม่ได้กับเรื่องของการดูดฝุ่นนะคะคุณก็คือจัดโต๊ะไปเรื่อยเลยค่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดคืออะไรรู้ไหมคะ เล่ามาทั้งหมดกี่นาทีเนี่ย ขอดูหน่อย <laughs> หกนาทีนะคะ นี่คือหลักการทำความสะอาดที่ทำงานค่ะ แต่ว่าหลักการนี้มันไม่ไม่ได้ใช้แค่เรื่องของการทำความสะอาดที่ทำงานนะ มันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนรายงาน การขุดท้องร่อง การคำนวณภาษี การล้างรถและอื่นๆอีกมากมายนะคะ คุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับการทำสิ่งต่างๆ ทุกคนฟังดีๆนะ คุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับการทำสิ่งต่างๆ หลังจากที่คุณได้เริ่มลงมือทำแล้ว เมื่อคุณกระโจนลงไปลงมือทำอย่างเต็มตัวแล้ว จากนั้นคุณจึงจะรู้สึกถึงพลังและความตื่นเต้นค่ะ นี่หมายความว่า เป็นเรื่องธรรมดามากๆที่คุณรู้สึกไม่อยากทำในสิ่งที่ควรทำ แต่ถ้าคุณได้เริ่มทำโดยที่คุณ ไม่ต้องอยาก เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องมีแรงบันดาลใจว่าจะทำหรือเปล่า คุณรู้แค่ว่าคุณต้องทำ เมื่อคุณได้เริ่มทำไปสักนิดสักหน่อยแล้ว มันจะมีโมเมนตัมเนาะคำนี้มาแล้วค่ะ มันจะมีโมเมนตัมบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไปต่อข้างหน้าใช่ไหมคะ เหมือนกับรถนะคะ การที่จะผลักให้รถจักรยาน หรือการที่จะแบบเคลื่อนล้อไปข้างหน้าเนี่ย ตอนแรกมันยากเนาะ มันต้องใช้แรงเยอะ แต่เมื่อล้อได้เคลื่อนไปแล้วอะค่ะ การที่จะทำให้มันไปต่อ ไปต่อเรื่อยๆอะมันง่ายกว่าการหยุด นึกออกไหม อันนี้คือโมเมนตัมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขวัญขออ่านอีกที อันนี้สำคัญมาก คุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับการทำสิ่งต่างๆ หลังจากที่คุณได้เริ่มลงมือทำไปแล้ว เมื่อคุณ กระโจนลงไปอย่างเต็มตัวแล้ว คุณจึงจะรู้สึกถึงพลังและความตื่นเต้นนะคะ ทีนี้ คนเราเนี่ยมักจะพลาดตรงไหนคะ มักจะพลาดตรงนี้ค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่คุณเป็นนะ ขวัญก็เป็น แล้วขวัญเชื่อว่าคนอีกจำนวนมากอะเป็นนะคะ เรามักทำพลาดโดยการบอกว่า รอให้ฉันมีแรงก่อนเถอะ ฉันถึงจะวิ่งออกกำลังกายทุกเช้านะคะ ความจริงแล้วไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ คุณจะต้องเริ่มต้นวิ่งก่อนนะคะ หรือบางคนอาจจะพูดว่า ขอให้ฉันมีความกระตือรือร้นอีกสักนิดเถอะ แล้วฉันจะทำการบ้านให้เสร็จนะคะ ความจริงไม่ใช่เป็นเช่นนั้นค่ะ คุณต้องเริ่มทำการบ้านสักนิดสักหน่อยแล้วคุณที่ถึงที่จะเริ่มมีแรงทำต่อไปจนเสร็จนะคะ หรือ บางคนอาจจะพูดว่า เอาไว้พอมีกำลังก่อนเถอะ ฉันถึงจะลงมือทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองสักทีนะคะ ทั้งหมดคือเป็นสิ่งที่หลายคนผิดพลาดนะคะ คำแนะนำจากผู้เขียนก็คือ อย่ามัวรีรออยู่เลยค่ะทุกคน ลงมือทำเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ขวัญจะอ่านประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่อีกครั้งสิ ประโยคใหม่ขวัญจะอ่านแบบชัดๆช้าๆนะคะ คุณจะเกิดเรี่ยวแรงและเกิดความกระตือรือร้นอยากทำงาน ก็หลังจากที่คุณเนี่ยได้เริ่มต้นทำแล้วนะคะ คุณจะมีไฟอยากที่จะทำงานนั้นให้ดี สิ่งนี้เป็นผลมาจากการลงมือทำค่ะ เคล็ดลับสำคัญก็คือคุณจะต้องเริ่มลงมือทำก่อนค่ะ หรือว่าคำแนะนำสำหรับ ใครหลายๆคนนะคะ จากคุณ ซี เค ก็ได้หรือจากแบบ เอ่อคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนก็คือเริ่มให้ไว ล้มให้ไว แล้วก็ลุกให้ไวนะคะ ที่เขาแนะนำอย่างนี้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามันล้มอยู่แล้วเนาะ อย่างคุณ ซี เค วันนี้ขวัญก็เพิ่งได้ฟังคลิปล่าสุดที่เขาลงเพจใช่ไหม เขาก็บอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จเนี่ยมันน้อย เอ่อ เดี๋ยวนะขวัญอธิบายใหม่ เช่น เอลวิส เพรสลีย์ค่ะ เขามีเพลงเป็นแบบ เป็นพันเพลงที่เขาแต่งไว้นะ แต่เพลงที่ดังจริงๆในระดับโลกมีแค่หลักสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยคือประมาณแค่แบบ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ หรือแม้แต่เอดิสันเนาะ คุณ ซี เค ใช้คำว่ามีสิ่งประดิษฐ์ที่จดสิทธิบัตรเนี่ยพันกว่าชิ้น แต่ว่าคนเราจำเขาได้แค่หนึ่งชิ้นหนึ่งอย่างก็คือหลอดไฟใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแค่ศูนย์จุดขวัญจำไม่ได้นะ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เองไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเนาะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลงมือทำไปก่อน แล้วคุณจะล้มเหลวแน่นอน คุณก็แค่ล้มให้เร็ว แล้วก็ลุกให้เร็วนะคะ และแน่นอนค่ะ อายุมีผลมากเนาะ ถ้าคุณล้มตอนอายุ ห้าสิบ กับคุณล้มตอนอายุ ยี่สิบ ปลายๆ หรือ สามสิบ ต้นๆ ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังแบบอายุแบบ ยี่สิบ ปลาย สามสิบ ต้น หรือว่า สี่สิบ ต้น อะไรอย่างเงี้ย คุณโชคดีมากๆนะคะ คุณเริ่มลงมือทำเลย เพราะว่าถึงคุณล้มคุณก็ไม่เจ็บมากนะคะ โอเค ขวัญอ่านต่อนะคะ อีกหนึ่งย่อหน้าค่ะ อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับลงมือทำก็คือ คุณไม่มีพร้อมอย่างเต็ม ไม่มีวันพร้อมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ ที่จะเริ่มเนาะ คุณจะไม่มีวันพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรเลยก็ตามนะคะ ไม่มีวันที่คุณจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณถึงเริ่มนะคะ เช่น การพูดในที่ชุมชน มีสักกี่ครั้งกันหรอที่คุณรู้สึกพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนขึ้นไปพูดนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องแก้ไขร่างสุนทรพจน์สักกี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะท่องจำคำพูดนั้นสักกี่หนนะคะ คุณก็ยังคงบอกตัวเองว่า ถ้ามีเวลาเตรียมตัวอีกสักนิดหน่อยอีกแล้วก็นะคะ ก็คือว่าก็ยังไม่พร้อมนั่นแหละเนาะ หรือการเข้าพิธีแต่งงานนะคะ มีสักกี่คนที่แบบพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเต็มที่ก่อนที่จะเข้าพิธีแต่งงานนะคะ เออ ไม่มีใครพร้อมใช่ไหมคะ อืม คุณก็แค่ ทำก็คืออะไร คุณก็แค่เตรียมพร้อมอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถสามารถทำได้ในศักยภาพที่คุณมีในเวลาที่คุณมีนะตอนนั้นก็แค่นั้นเนาะ คุณก็แค่สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็กระโจนลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็อาจจะมีคนที่แบบสงสัยเนาะ เป็นแบบตั้งคำถามนะคะ มาค้าน statement เนี้ยบอกว่า statement ที่บอกว่าให้ลงมือทำก่อนเลย ให้ เริ่มให้เร็ว ล้มให้เร็ว แล้วก็ลุกให้เร็วนะคะ มีคนค้านว่า แล้วจะมีอะไรเป็นหลักประกันล่ะ ว่าผมจะไม่มีวันล้มเหลว ถ้าผมได้เริ่มต้นลงมือทำนะคะ คำตอบก็คือไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันทั้งนั้นนะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่าง ให้คุณเตรียมตัว เตรียมความพร้อมอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้แล้วลงมือทำไปเลยนะคะ ไม่มีวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ เตรียมไว้ล่วงหน้าหรอกค่ะ คุณก็แค่ต้องลงมือทำเนาะ แล้วก็แก้ไปนะคะ ไม่มีเครื่องรับประกันความสำเร็จใดๆด้วยค่ะ คุณก็แค่ต้องลงมือทำเนาะ โอเค อ่านจบสองหน้าแรกแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คุณก็แค่ต้องลงมือทำ แล้วพอลงมือทำปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนโมเมนตัมใช่ไหม โมเมนตัมว่า เฮ้ย ฉันอยากทำต่อ พออยากทำต่อมันก็จะได้เริ่มเห็นลู่ทางอะไรดีๆอ่ะทุกคน เออ เหมือน ขวัญ ยกตัวอย่างตัวเองนิดหน่อยแล้วกันค่ะทุกคน ขอยกตัวอย่าง อืม อ่ะ เรื่องงานของขวัญแล้วกันเนาะ คือขวัญก็ไต่เต้างานมาจากเงินเดือน เงินเดือนหลักพันเนาะ เออ ก็เป็นงานพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า งานนั้นมันก็ทำให้เราได้รู้จักกับคน คนหนึ่งที่แนะนำงานหนึ่งให้เราเนาะ อ่ะ ขวัญเล่าอย่างนี้แล้วกันว่า ตอนที่เป็น อ่า นักศึกษา อ่ะ นิสิต เอ่อ ปริญญาตรีและต่อด้วยโทใช่ไหมคะ ขวัญก็ทำงานแบบ คือทำไม่เยอะอ่ะ เออ ก็สอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้หลักพัน หลักแบบอาจจะแบบแปดเก้าพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ถึงหมื่นเนาะ ก็เพราะว่าเราก็ได้ค่าขนมจากที่บ้านด้วยไง แล้วเราก็ทำเสริมนิดๆหน่อยๆนะคะ พอเราเริ่มทำอันนี้ เราเริ่ม อ่ะ ได้รู้จักคนหลายคนเนาะ ก็ได้เริ่มแบบได้ทำในสถาบันใช่ไหมคะ เออ เพราะว่าพออยู่ในวงการเราก็จะรู้จักรุ่นพี่รุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มทำในสถาบัน แล้วก็พอเรียนโทเราก็ได้รู้จักอาจารย์ใช่ไหม ก็ได้มาช่วยงานอาจารย์ พอมาช่วยงานอาจารย์เราก็ได้เริ่มเป็นพนักงานแบบ ประจำอ่ะ แต่ประจำก็แนวสัญญาจ้างนะ แต่ก็ได้เริ่มเงินเดือนเนาะ ก็ได้หมื่นอัพนะคะ หนึ่งหมื่นต้นๆนะคะ พอได้หนึ่งหมื่นอัพเนาะ ประมาณแบบ อ่า หมื่นต้นหรือหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จากตอนนั้นก็ได้รู้จักกับ อ่า อาจารย์อีกคนนึงที่อยู่ในโปรเจกต์นึง ซึ่งคือในโปรเจกต์ที่ขวัญทำเนี่ย ที่ว่าเงินเดือนหมื่นต้นนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับอาจารย์หลายคนเนาะ ซึ่งอาจารย์คนนั้นเขาก็เห็นเรา เขาก็เออแนะนำเราว่าเออเนี่ย เออขวัญจะจบโทแล้วนะคะ ลองสนใจไปสมัครงานอีกที่นึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือขวัญลงมือทำไปก่อนนะทุกคน คือสมมุติว่าใจขวัญบอกว่าขวัญอยากได้งานที่เงินเดือนสามหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบขวัญก็หาอยู่อย่างนั้นน่ะ เออ ซึ่งเอาจริงนะ มันค่อนข้างหายากนะ เออ ถึงแม้ว่าคุณจะตกจบโทมาแล้วก็ตามอ่ะ คุณหางานที่เงินเดือนสามหมื่นยากอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าขวัญก็ทำไปก่อน ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนเนาะ จากแบบหลักพัน แล้วก็หลักหมื่น หมื่นต้น หมื่นปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีช่วงหลังก็หมื่นปลายอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ สองเนาะพอสองแล้วก็มาสามใช่ไหมเออนั่นแหละก็คือเราก็จะได้รู้จักคนแล้วคนคนนี้ก็เอ่อนำพาให้เราได้รู้จักอีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็พาตัวเองเข้าไปลงมือทำแต่ keyword เนาะคือเรื่องนี้มันมีหลายเรื่องซ้อนกันอยู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องแบบโชคชะตาเรื่องพรหมลิขิตเรื่องพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่แบบ มี traffic อะหรือว่าเขาเรียกอะไรอะไปตกตกปลาในที่ที่ปลาชุมเนาะหรือพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ใช่อะไรเงี้ยอ่ะอันนั้นก็ใช่นะคะแต่ว่าหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขวัญไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะขวัญลงมือทำอะไรบางอย่างเสมอเนาะคือใจหนึ่งอะคิดอยู่แล้วว่าฉันอะตัวฉันอะเออคู่ควรกับงานที่เงินเท่านี้อะไรเงี้ย สามสิบเค ขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยเออซึ่งตอนนั้นมันยังไม่ได้แต่เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการแบบนี้เนาะเราก็ส่งความประสงค์ออกไปในในระหว่างทางเราก็ลงมือทำตลอดเลยเราไม่ได้หยุดอยู่นิ่งๆหรืออยู่เฉยๆแล้วนั่งรอแบบนั่งรอนอนรอว่า ฉันเมื่อไหร่งานจะมาหาฉันจะมาตอนไหนจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราก็ลงมือทำตลอดเลยเนาะเราก็ทำงานก็ทำงานตั้งแต่แรกเลยค่ะไม่ได้ว่าหยุดอยู่เฉยๆเนาะแล้วสุดท้ายก็มาจริงๆนะคะเออเนี่ยคือผลลัพธ์จากการลงมือทำนะคะทุกคน อืมเดี๋ยวขอคิดตัวอย่างเพิ่มเติมอีกหน่อยเนาะ โอเคค่ะคิดออกแล้วค่ะตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็คือ อ่ะสมมตินะว่าคุณเป็นพนักงานประจำแล้วเนาะคุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณอยากจะหางานเสริมหรือคุณรู้สึกว่าคุณอะ เคยมีคำถามนี้กับตัวเองไหมว่าฉันรู้อะว่า ฉันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เออฉันน่าจะมีศักยภาพที่ทำอะไรกับโลกใบนี้กับประเทศนี้ได้มากกว่านี้แล้วฉันจะทำอะไรนะคะวิธีการของขวัญก็คือไม่ใช่แค่ถามคำถามแล้วอยู่เฉยๆแต่เราต้องกระโจนลงไปทำอะไรบางอย่างเนาะเช่น ขวัญก็หาว่าอ่ะตอนแรกเลยนะมีงานเสริมอะไรบ้างนะคะงานเสริมเนี่ยมีแบบไหนบ้างและเรา เราถนัดแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยคือก็ไปดูเลยนะว่ามันมันมีงานเสริมแบบไหนเนาะคืออันดับแรกก่อนที่จะหา passive income นะคุณต้องมี active income ที่เพิ่มขึ้นก่อนนะคะ active income ก็มีอะไรบ้างล่ะ เอาแบบอ่ะใช้เวลาตอนไหนเวลาหลังเลิกงานหรือเปล่าเอาแบบอ่ะขายของหรือเปล่าอ่ะขายของออฟไลน์ขายของออนไลน์หรือทำอะไรดีล่ะรับจ้างเป็นฟรีแลนซ์หรือทำอะไรดีล่ะอ่ะเทรดอ่ะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยว่าเราชอบอะไรแล้วเราก็ค่อยมาดู เรียนเนาะคือพอเราเริ่มที่จะปักหลักแล้วว่าโอเคฉันจะทำอาชีพเสริมนะอาชีพเสริมของฉันจะเป็นแนวนี้นะนะสมมุติว่าบางคนแบบ ไม่ได้ชอบขายของออนไลน์บางคนก็ไม่ได้อยากรับงานเป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยบางคนอาจจะมาทางสายสมมตินะเทรดอ่ะเป็นเทรดเดอร์อย่างเงี้ยอ่ะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยคุณต้องไปทำอะไรบ้างอ๋อคุณจะต้องเรียนรู้เทคนิคก่อนใช่ไหมอะไรเงี้ย คือขวัญก็มา way นี้เลยก็คือเราเริ่มลงมือทำลงมือทำก็คืออะไรค้นหาเลยว่าเราต้องการอะไรจากนั้นลงเรียนเลยค่ะขวัญก็ไปลงเรียนเยอะมากเลยนะทุกคนก็คือ เสาร์อาทิตย์นี่ไม่เคยว่างเลยอยู่อยู่แบบคอร์สเรียนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะพอลงเรียนปุ๊บเอามาลงมือทำเอามาลงมือทำก็ล้มลุกคลุกคลานผิดๆถูกๆเนาะเพราะว่า เราแบบ แน่นอนทุกคนกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงได้ผลค่ะสิ่งที่เราเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกๆเนี่ยเรามักจะไม่เชี่ยวชาญอยู่แล้วเนาะมันมักจะแบบ มีข้อผิดพลาดมักจะต้องแบบ ล้มอะล้มลุกคลุกคลานนั่นแหละเออขวัญก็เหมือนกันเนาะงานเสริมของขวัญขวัญก็ล้มลุกคลุกคลานมาแบบโหเป็นปีอะสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมันเริ่มเข้าที่เข้าทางก็ปัจจุบันนะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าเข้าที่เข้าทางอะไรยังไงแล้วขวัญจะมาแชร์แล้วกันแต่ว่าตอนนี้ก็เล่าให้ฟังไปก่อนว่าเฮ้ยใช้เวลานะทุกคนก็คือกลับมาที่ว่าในเมื่อรู้ว่ามันใช้เวลานานขนาดนี้เป็นปีสองปีสามปีบางคนห้าหกเจ็ดแปดปีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องเริ่มให้เร็วนะคะทุกคนต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าแค่แบบ อืมวางเป้าหมายว่าฉันต้องการอะไรแต่ว่าวางเป้าหมายก็สำคัญเนาะวางเป้าหมายก่อนว่าฉันต้องการอะไร แต่สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือการลงมือทำใช่ไหมคะอย่าลืมนะว่ามันมีสามขยักสำหรับเรื่องของการทำความฝันให้เป็นจริงหรือการใช้กฎแรงดึงดูดในการทำชีวิตในฝันให้เกิดขึ้นเนาะก็คือการอะไรนะสมมตินะขวัญใช้คำไอ้นี่เลยนะคำจากหนังสือกฎแรงดึงดูดเลยนะก็คือขอเชื่อแล้วก็รับใช่ไหมคะในการที่เป็น ขอเนี่ยก็คือการตั้งเป้าหมายใช่ไหมคะหรือว่า ask นะคะ เชื่อก็คือการเชื่ออย่างสุดหัวใจแล้วก็การรับก็คือการปล่อยวางเนาะทีนี้บางทีเนี่ย ทุกคนไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดอาจจะแบบคิดว่ามันไม่มีมันก็แค่แบบขอเชื่อรับเฮ้ยไม่เห็นมีการลงมือทำเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะการลงมือทำเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะสำหรับส่วนตัวขวัญขวัญคิดว่ามันอยู่ในทั้งสามอันเลย ไม่ว่าจะขอไม่ว่าจะเชื่อไม่ว่าจะรับเออมันอาจจะอยู่ตรง อยู่ระหว่างอยู่หลังหนึ่งแต่อยู่ก่อนสามอะทุกคนมันอยู่แนวแนวแบบหนึ่งกว่าๆถึงสามอะอาจจะอยู่ อ่าหลังจากที่ขอก่อนที่คุณจะเชื่อหรือว่าหลังที่จากที่คุณเชื่อไปแล้วก่อนที่คุณจะรับหรือว่าก่อนที่คุณจะปล่อยวางเนี่ยคุณต้องลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะทำตาม inspiration ที่ได้ทำด้วยความรู้สึกดีๆทำอย่างชนิดที่ว่า สุดศักยภาพของคุณและเต็มกำลังความความสามารถทำด้วยแบบแบบว่าความรู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไป work out อีกเยอะถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้เนาะแต่เอาเป็นว่า อี พี นี้นะคะขวัญจะมาพูดถึงเรื่องนี้เลย สรุปแล้วนะ ลงมือทำค่ะทุกคน ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้ ชัดๆอีกทีเนาะกลับไปดูคลิป อี พี ที่ เจ็ดทับสิบห้า นะคะหรือว่าฟังคลิปนี้ซ้ำอีกทีก็ได้นะคะหรือถ้าจะให้ดีเนาะไปซื้อเล่มนี้มาอ่านเลยทุกคนดีมากจริงๆนะคะ อีกครั้งนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะก็แค่ ลงมือทำค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายหนังสือเล่มนี้กันค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ